สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Succulent Creations by Cho ต้นนี้นะคะดูเผินๆก็ ดูเหมือนไม้ประดับสวยงามทั่วๆไปนะคะ แต่จริงๆน้องคือไม้อวบน้ำนะคะ น้องมีชื่อว่า Crassula sarmentosa 'Comet น้องดูแลง่ายเลี้ยงง่าย แถมขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยนะคะ จะมีขั้นตอนอย่างไรและใช้เวลานานขนาดไหนในการขยายพันธุ์ไปชมกันค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ คมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ เลือกตัดเลยตรงนี้จึ๊บ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ห้ามโดนแสงแดดโดยตรงนะคะ รอจนกว่าแผลจะแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาลงปลูกกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ค่ะ สองวันนะคะ หลังจากตัดกิ่งน้องคอมเมตนะคะ แผลแห้งดีแล้ว วันนี้ก็ลงชำได้ ต้นนี้โชจะไม่ทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก น้องมีก้านที่อ่อน เมื่อวางทิ้งไว้นานเนี่ย น้องก็ จะโค้ง โค้งรับแสงค่ะ ทำให้ต้นเขา ไม่ตรงนะคะ ต้นเกิดการโค้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลงชำกันเลย โชใช้ดินสำเร็จรูปนะคะ ที่ใช้ปลูกไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์ ก็ หย่อนน้องลงไปค่ะ รดน้ำนะคะ เป็นหยดๆพอให้ดินมีความชื้น แต่ไม่แฉะนะคะ และวางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงส่องถึงแต่ห้ามโดนแดดโดยตรงนะคะ สองสาม วันนะคะ รดน้ำครั้งหนึ่งค่ะ ยี่สิบสอง วันหลังจากชำลงดิน เรามาดูรากกันค่ะ มีรากนะคะ สมบูรณ์ทุกกิ่งเลย และนำกลับไปไว้ที่เดิมนะคะ เมื่อรากเขามีความสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะคะ เราก็รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง หรือเมื่อดินแห้งค่ะ แล้ววางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วอาทิตย์หน้านะคะ เราก็ค่อยๆสอนแดดเขาค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้น Crassula sarmentosa 'Comet ด้วยวิธีการปักชำนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะคะ น้องก็มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว และหลังจากนั้นก็สามารถนำไปสอนแดดได้แล้วนะคะ และเมื่อเขาได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะมีสีใบที่ชัดและสวยงามแบบนี้ค่ะ และถ้าอยากให้น้องมีทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ ก็ต้องหมั่นตัดนะคะ เขาก็จะได้เป็นทรงพุ่มแบบนี้ หรือว่าจะปล่อยให้เขาเป็นทรงยาวๆก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ และอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ก็นำมาจัดรวมกับไม้อวบน้ำต้นอื่นๆในภาชนะที่สวยงามแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับชิ้นงานค่ะ ค่ะและหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ